อ่ะสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อช่างคม กันต่อเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่เจ็ด พฤศจิกายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง มื้อนี้มา หม่องทำงานเลยเนาะพี่น้อง มาหม่องทำงาน หน้าของเจแดง ล้อมหัวโอ้ล้อมไปไกลเติบแล้วว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานเร็วแต่ งวดที่แล้วก็มื้อคืนนี่เว้าง่ายๆมื้อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อคืนนี่ก็คือ เลขออกตัวเก่าตัวเดิมนะพี่น้องสองหกสองเก้าเนาะ ส่วนสองหกนี่ก็มาสองงวดติดสองห้าก็มาสองงวดติดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าหรอกของพ่อสร้างเพิ่นก็เจ็ดสองแปดสองบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เลขมันออกตัวเก่าตัวเดิม อันคันมันใหญ่มันก็เข้าเรือนเห็นบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ไปไส อือ เอา โอ้ หมากกล้วยก็มีแต่หมากอ่อนตอนแน่นๆแต่คือบ่ตึงบ่ติงอีหยังเนี่ย ไม่เฮ็ดงานเร็วแท้ บ่แมันก่อสองมื้อนึงบ่นี่ ฮะ ป๊าดที่โทก่ออิฐแหม ป๊าดโทก่ออิฐสองมื้อแหม อันนี้เททับหลังบ่พอสร้างนี่ เอาไปเฮ็ดทับหลังบ่ อืม ยาวเหยียดเลย โอ้ฟาร์มงัวเขาเจ้าเพิ่นเขาเจ้าบ่เปลียงน้ำถิ่มตัวนี้เนาะ แม่นบ่ อืม ตะวันบ่กุ้มแรงดอกมันเป็นไร่นาเนาะ เป็นไร่นา โอ้ป่าสวบกับกับไปติ ฟาร์มงัวเขาเจ้า อ้าวพ่อสร้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เป็นจังไดคือยังงั้น สองเจ็ดสองแปดเจ้า
ดูดเป็นเลขสอง
ฮะ
สองเป็นเลขสอง
อืมมันคือบ่ใหญ่บ่หยัง
มันบ่ง่ายดอก
ฮะ
มันบ่ง่ายบ่ง่ายอยู่
<coughs> โอ้ยมันก็สองโพด
หางวดมา
หางวดแล้วเด้
ป้าด
หางวดแล้วเด้บักสอง
เนี่ย
ปาดสองสี่สองห้ากับสองห้าสองหกกับสองหก ปาดโถ่
ติดข้องมาเลย
เอา รบกวนเวลาทำงานพอสร้าง
เออบ่เป็นหยังครับผม
อันนั้นมันบ่นี่เฮ็ดอันเฮ็ดไปสุดบ่นี่
มาแค่หลักนี่ครับ
โอ้ฮอดแค่ตั้งเสาไว้นี่
ต่อไปน่ะเป็นน้ำมาจับ
โอ้เพิ่นก็สิล้อมน้ำจับต่ออีกกันบ่ บัดนี้หัวเก่าอันเด้
เพิ่นว่าคุยเมื่อวานมาเอาไว้ในเลยบ่ให้พูดหรอก
เอาไว้ในแบบใด
บ่เอาไว้ในนี่สิเลย
โอ้อันเฮาเฮ็ดไปตามเสียกนี่เห็นบ่
ตามแนวผม
เฮาเฮ็ดไปตามเสียบตามแมวเอ้า
มันอยู่กลางคู่นะ
อยู่กลางคู่เลยน่ะ เอาหลักเอาเอาเอาหลักบ่เอาออกบ่ หลักเก่าแหม
บ่ครับ เฮ็ดบ่รักผมเขียวๆพูดดี
อือ โอ้มันพาไปจังซั่น
โอ้ยไม่พูดหรอกไม่พูดละ แต่อยากได้เพิ่นบ่บ่พูดเอาเอง เจ้าของเพิ่น
ตู้แหลมใดโอ้จากบ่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 ฮู้เด้อ บ่บ่ฮู้จักงานหยังกับเจ้าเพราะว่ามันก็บ่แน่ บางเที่ยลูกเขยฝรั่งกับเจ้ามานะ เขาเจ้าเลยได้เขยฝรั่งอะนะ
ไปละที่บักสองมัน
ฮะ
สองสิไปละที่หั่นน่ะ
แม่นอยู่พอสร้างคิดว่าไปแล้วดิ สองนี่คิดว่าไปแล้วดิ
บ่มีนะ
อันคิดว่าสิบ่มาอีกดอกเนาะ
คิดว่าเด้ แต่ว่า
โอ้มันก็มาคักโพดหางวดติดแล้ว
มักผมบ่มัก
เฮ้ย
มักศูนย์ได้บัดแต่ว่าหักเด่นหนึ่งอยู่เดียว
โอ้ยคันบักสองบ่ขันกลางนี่ก็ถูกดิ
เสียกระปวน
ซื้อเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดแหม บักสองมาพากลาง
ผมก็ยังบอกอยู่นั่นเด้ว่า ผมสิรูดสอง
อืม
ผมไป มักสองแหม
ว่าขี้รูดสองติ
ผมก็รูดให้
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน อันนี้ตำลาวพอสร้างเด้อพี่น้องเด้อ มาแตะเช้าเลยมื้อนี้
อืม เอานี่ล่ะมันยัง
เออ เพราะว่าสิไป
บ่ฮ้อน
เอ่อพ่อสิไปอั่น หาพ่อวิไสนะ อำเภอไชยวานพุ่นน่ะ
อืม
อันนั้นก็เข้าตะเลขวิ่งดอกหั่นเข้าเลขวิ่งเข้าตะเก้าดอกหั่น
วิ่นได้
ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์กับหนึ่ง มาจับใส่สี่ห้าหก ศูนย์
ถ้า
สี่ ศูนย์หก แต่ว่ามือวันศุกร์บ่แน่ที่เนาะศูนย์เนาะ บักสองบักสองอาจสิง่ายเด้
ครับผม
แต่ว่ามันพ่อยับง่ายใส่สวยล่ะบักสองน่ะ เนาะมันก็โพดโพดเด้อ
ถ้าซ้อยซ้อยสุดนี่
เก้าศูนย์นี่
เก้าศูนย์ห้าเนี่ยถ้าซ้อย แต่ว่าบ่เขียนลงเด้
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งกันได้พี่น้อง บ่มัก
แต่ว่าผมอ่ะบ่เขียนลง
อันตัวตัวซ้อย
อืมแต่ว่าให้
ให้ให้พี่น้องเขาซ้อยเอา
ซ้อยเอา
หรือว่าหนึ่งเจ็ดหรือว่าเก้าศูนย์นี่ตัดเอาซ้อยเอา
ฮะ
เอาเขียนไว้จวดจาดประวัติทำงาน
เออ
มื้อนี้ก็สิแล้วมื้อนี้ก็สิแล้วแล้วนี่
บ่แล้วง่ายหรอกครับเพราะว่า
เอาคือบ่แล้วไง มันเหลืออยู่สามล็อกหนึ่ง
เอาก็สิดึงน้ำบักจับอยู่นี่
โอ้ดึงน้ำแก๊บอีก
สองมือสามมือสองมือ
บบ้านนี้ก็สิบ่ได้สั่งเสามาใหม่บ่
ครับกะสิก็แล้วกะสิไล่วัดเสาอีก ก็สิไปสร้างเอากันละ
ครับที่โทษจังหวัดยาวจังหวัดไกลตอนนี้
อีก ยี่สิบอันนี้คนใดคน
อืม
ยี่สิบหกต้นมาเฮ็ดละได้ยี่สิบสี่ต้น ยี่สิบสี่หลอก
อ่ะพี่น้อง
ครับผม อันนี้คือตำเล่าครับวันที่เจ็ด วิ่งศูนย์กับหนึ่งแต่ผมชอบไปที่หนึ่ง ใจก็มักศูนย์ล่ะ ถ้าศูนย์นี่ ถ้าสิรูดศูนย์ให้ขยับไปอีกแต้มหนึ่งเลยนะครับเป็นศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ค่ามันลดแต้มเนาะ
ถ้ามันลดเมื่อคืนก็ คิดว่าลด
หมด ขึ้นกับลด
อืม เมื่อคืนนี่จับเลขวิ่งไกล เลขวิ่งมาแต่สอง หลักหนึ่งก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ผมชอบไปที่หนึ่งสี่กับหนึ่งหก สามตัวกับเจ็ดหนึ่งสี่ ที่ผมชอบ ถ้าชีวินวินชุดนี้ครับผมแต่ถ้าที
เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่
ถ้าทีอีหยัง
หรือว่าเก้าห้าห้าเก้านี่
ครับผม ถ้าเก้ามา
ขั้นเก้ายืนเนาะ
ขั้นเก้ายืนแต่ผมว่าเก้าตรงยืน
อืมมั่นใจที่เก้าโยนบ่
มันใจที่เก้าสองอาจจะไม่มา
อืม
มันมาหาแล้วสอง
กันเบิ้ลกับศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะ
ครับผม หรือสีมากเลขวิน จับใส่กันก็ได้ครับผม
มานำกันดูโหด
เลขวิน
เลขวินเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเด้ออันนี้คือตำเล่าของพ่อสร้างเนาะพี่น้อง
ครับผมถ้าให้เจาะ
เจาะ
คู่กลาง
ศูนย์ห้าหนึ่งห้านี่
ครับผม
อืม
ถ้าที่เจาะคือพ่อสร้างเด้ พ่อสร้างเจาะคู่กลาง
อืมตาขึ้นเน้นให้หนึ่งสี่หนึ่งหกสัน
เอ้าตัวเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าเจาะเจาะสองหางชี้มัน
อืมเจาะตัวหนัก
ตัวดัก
อืมว่าพูดง่ายๆตัวหนักต่อไป
อืม ครับผมอ่า
ถ้ามันหนักก็หนักคือศูนย์ห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าอ๋อ
ผู้ใดสิมักศูนย์สี่หนึ่งสี่มักติดสี่จริงๆได้ มันก็หกคู่หกหางเนาะครับ
หกคู่หกหางบนล่างไปกลับเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
เอาตามนั้นละพ่อสร้างกับบรรยายให้ฟังคักแล้ว
ครับผม
เอาพ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ